สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวกับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะสำหรับในวันนี้มีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการประกวดตราสัญลักษณ์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีแห่งการสถาปนาจากฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งได้มีการประกาศผลผู้ชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สถาบันอุดมศึกษาที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ เผยตราสัญลักษณ์ครบรอบ 90 ปี แห่งการสถาปนา จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และจะใช้เป็นตราสัญลักษณ์ในกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลอง 90 ปี ตลอดปี 2557 ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2467 โดยมีพัฒนาการมาตามลำดับจากโรงเรียนฝึกหัดครู วิทยาลัยครูเชียงใหม่ สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ จนกระทั่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2547 และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2547 ทำให้สถาบันราชภัฏเชียงใหม่เปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จวบจนปัจจุบัน ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2557 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะครบรอบ 90 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย จึงกำหนดให้มีกิจกรรมการประกวดตราสัญลักษณ์และคำขวัญ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความร่วมมือในการสร้างสรรค์ผลงาน และเป็นการเฉลิมฉลองการสถาปนา 90 ปี ทั้งนี้มีนักเรียนนักศึกษา ศิษย์เก่า บุคลากรของมหาวิทยาลัย รวมไปถึงประชาชนทั่วไปจากทั่วประเทศ ให้ความสนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดตราสัญลักษณ์จำนวน 152 ผลงาน และคำขวัญจำนวน 203 ผลงาน และทางคณะกรรมการดำเนินการประกวด ได้พิจารณาตัดสินการประกวดตราสัญลักษณ์และคำขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผลงานของนายกอบชัยรักพันธ์สามารถเอาชนะใจคณะกรรมการ และได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยได้มีการปรับเปลี่ยนตราสัญลักษณ์บางส่วน เพื่อให้ดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น โดยความหมายของตราสัญลักษณ์ดังกล่าว คือดาวที่อยู่ด้านบนสุด เปรียบเสมือนท้องฟ้า หรือสวงสวรรค์ที่มีดวงดาว สื่อความหมายถึงความดี ความเจริญรุ่งเรืองที่แผ่ไพศาลไปทุกสารทิศ พระธาตุดอยสุเทพ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงใหม่ องค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งศิลปวิทยาการ เป็นองค์เทพเจ้าประจำมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สื่อความหมายถึงความสำเร็จ และขจัดความขัดข้องทั้งปวง และเลข 90 เลข 9 เป็นสีเหลืองทอง และเลข 0 เป็นสีดำ เลข 90 เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงจำนวนปีของการครบวาระแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ใช้สีดำและสีเหลือง อันเป็นสีประจำมหาวิทยาลัย ออกแบบเป็นลายประจำยาม ซึ่งเป็นลายหลักในงานศิลปะไทย แสดงความเป็นเอกลักษณ์ไทย ที่ประณีตสวยงาม เป็นยามรักษาการปกป้องภยันตราย มีความสัมพันธ์ ความสมดุล และการเจริญรุ่งเรืองในทุกมิติ สื่อความหมายถึงตลอดระยะเวลา 90 ปี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มีความเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือติชมรายการนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-397 นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารของทางมหาวิทยาลัย ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ